สวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อ อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามผมถึง 1,000 คนนะครับ คือผมแบบดีใจมากเลยครับว่าแค่ระยะเวลาแค่ 3 เดือนนะครับ มีคนติดตามผมถึง 1,000 คน 26 วิดีโอนะครับ และทุกๆคลิปที่ผมทำมานะครับ ก็คือแต่ละคลิปนะครับ ก็จะมีปัญหาเป็นของตัวเองนะครับ แบบว่าคลิปนี้ครับเสียงดังเกินนะครับ แบบว่าเอฟเฟกต์ดังเกิน เพลงประกอบดังเกินนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์พอสมควรนะครับว่า เพลงดังเกินไปครับรำคาญหูนิดหน่อยนะครับ ผมก็เห็นแล้ว แล้วผมก็ตอบกลับไปแล้วว่าผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผม ก่อนที่ผมจะลงคลิปนะ ผมได้ทำการเช็คตลอดนะครับว่า เอ๊ะ คลิปนี้มัน ที่ผมเช็คตอนแรกๆมัน คลิปนี้มันก็เพลงมันก็เบานี่หว่า แต่พอลงปุ๊บเนี่ย ลงคลิปปุ๊บ อ้าว ทำไมเป็นดังซะงั้นน่ะ อะไรเนี่ย งงเลยครับ มัน เหมือนแบบว่าประมาณแสดงถึงปัญหานะครับว่า แต่ละคลิปก็มีปัญหาเป็นของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะคลิป เมื่ออะไรอะ เมื่อทั้งโลกมีแต่หญิงนะครับ ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากชายผู้คลุ้มคลั่งราวกับซอมบี้นะครับ เห็นบอกว่าเพลงดังมากเลยนะครับ เพลงประกอบ ผมก็เห็นแล้วก็ตอบกลับไปแล้วนะครับ <sighs> บางคลิปก็เบาเกิน เพลงประกอบก็เบาเกิน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือเป็นเพราะแอปหรือเปล่านะครับ แอปตัดต่อของผมหรือเปล่านะครับ ว่าระหว่างที่ผมเช็คอยู่เนี่ย ผมก็ลดเสียง ระดับเสียงของเพลงนะครับ ของแอปมันมีถึง 200 นะครับ ผมก็ลดให้เหลือแค่ 20 15 10 ผมลดต่ำสุดถึง 10 แต่พอผมฟังในคลิปของผมเองนะครับ เอ๊ะ มันก็ดังอยู่นะ บางทีมันก็ดังอยู่นิดนึง ผมก็ เป็นไรเปล่าวะ หลายครั้งเลยนะครับว่า มันแต่ละคลิปมันแสดงถึงปัญหานะครับ ว่าเฮ้ย คลิปนี้มีปัญหานะครับ แบบว่า ซึ่งถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันต้องแก้ได้ ผมก็ ต้องขออภัยขอบคนที่เข้ามาฟังคลิปนั้นๆด้วยนะครับ แต่ผมก็ตอบกลับไปแล้วว่าผมจะแก้ครับ ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็มีแบบคำแนะนำดีๆมาให้ด้วยนะครับว่า อยากให้แนะนำว่า ไอเสียงตอนเหนื่อยตอนหอบเนี่ยให้ลดลงบ้างนะครับ แบบว่ามันฟังดูเกินไปหน่อย แล้วก็ เพลงช่วยลดเบากว่านี้สักหน่อยนึง ผมก็เห็นปัญหาแล้วก็ตอบกลับไปแล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีแบบคำแนะนำแบบว่าพี่พากย์สนุกจังเลยอยากให้พี่ทำต่อเรื่องนี้เร็วจัง โดยเฉพาะเรื่องฝ่ายุคมนุษย์ยูนะครับ เห็นมีคอมเมนต์มากมายเลยว่า ชอบมากเลยครับ อยากให้พี่พากย์ต่อจังนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นแนวแบบย้อนยุคนะครับ แบบว่า 7 คนเนี่ยครับเขาเป็น หนุ่มมหาลัยนะครับ แบบย้อนยุคไปยุคหินอย่างเงี้ย แล้วไปเจอกับคนยุคนั้นน่ะ แล้วเขาจะเอาชีวิตรอดยังไงนะครับ พูดก็คนละภาษากันแล้วนะครับ พูดอูบาอูบาจีจา โคไอกาอะไรสักอย่าง <laughs> ผมคิดว่า ยุคนั้นน่าจะพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับ แบบภาษาผมคิดว่าน่าจะสื่อสารกันไม่ได้ ต้องใช้ภาษามืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ยุคนั้นก็แสดงถึงความเก่งกาจของคนในยุคนั้นนะครับ ว่าเขาเอาตัวรอดได้จากสัตว์ ดุร้ายนะครับ สัตว์ป่าก็ใหญ่ใหญ่นะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ผมเห็นเนี่ยโอ้โห เป็นผมถ้าเกิดผมมาอยู่ในยุคนั้นจริงผมคงไม่รอดครับ เอาแค่3วันผมไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่า เพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคสัตว์เลี้ยงลูกนมขนาดใหญ่นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ โอ้โห แถมยังมียุคน้ำแข็งอีก ตายนะครับ ผมว่าคงอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็สนุกมากเลยครับว่า หลายช่องนะครับ ที่ผมได้ฟังและได้อ่านมานะครับ หลายช่องเนี่ยเขาทำแบบแนว มังงะต่างโลกนะครับ พระเอกไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก พระเอกเทพ พระเอกนู่นนี่นั่นนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ แล้วก็พระเอกไปได้พลังมามหาโคตรจะโกงนะครับ เลเวล 9999999 เลเวล max เลย โอ้โห ผมก็มีความคิดที่ว่าผมอยากจะมีความคิดที่ แตกแยกสักหน่อย คือผมอยากทำแนวแบบ เอาชีวิตรอดย้อนยุคอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าผลตอบรับดีไหมก็ ผมคิดว่าก็ดีนะครับว่า ก็พอสมควร มันก็ไม่ได้ดีมาก ก็พอได้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่ามีผู้ติดตามผมถึง 1,000 คนในระยะเวลา 3 เดือนนะครับ 26 วิดีโอ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนฟังอยู่นะครับ อาจจะมีเสียงเข้ามาแทรกสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะเสียงนก เพราะบ้านผมเป็นสวนนะครับ อยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เหมือนเด็กฝั่งธนยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะมีเสียงนกเขา นกกางเขน แล้วก็มีนก คุณผู้ชมรู้จัก นกตัวเล็กไหมครับ คล้ายๆสีน้ำตาล ปากแหลมๆ ปากแหลมๆนะครับ ตัวเล็กแต่ร้องเสียงดังมาก ผิดกับรูปร่างเลยครับ แล้วก็นกอีกตัวหนึ่งครับ คล้ายๆนกแก้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันนก แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่นกแก้ว เพราะปากมัน แหลมและยาวมาก ปีกสีฟ้า หัวสีแดง มันชอบร้องแปลกๆนะครับ ชอบมาบ้านผมทุกวันเลยตอนเช้า ซึ่งที่ผมพากย์และอัดอยู่นี้นะครับ คือตอนเช้าประมาณ 7:10 น.นะครับ <sighs> เพราะว่า ตอนช่วงสายๆผมไม่ว่างนะครับ ต้องอัดตอนเช้าเท่านั้น แล้วก็จะมีเสียงนกเข้ามานะครับ ขณะผมใช้แอปแบบว่าไม่ให้มีเสียงรบกวนภายนอกเข้ามานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะแอปหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ มันก็ยังมีเสียงเข้ามาแทรกอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเสียงนกน่าจะไม่น่ารำคาญเท่าไหร่นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ แต่ นอกเรื่องโอเคครับจบแล้วครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง 8 มังงะที่ผมจะพากย์นะครับ มีทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกันนะครับ ที่ผมจะพากย์จะทยอยพากย์ลงเรื่อยๆนะครับ อาจจะช้าจะเร็วนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางเรื่องนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราไป ชมว่าทั้ง 8 เรื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลย เรื่องแรกนะครับ เรื่อง Survival หรือต้องรอดนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กหนุ่มนะครับ ที่ชื่อซาโตรุ เด็กหนุ่มธรรมดาผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวจนโลกเนี่ยมันพังพินาศเป็นหมดเลยครับ ต้องใช้ไหวพริบ ความเพียรมุมานะ ใช้ชีวิตในป่าดงดิบ ข้ามน้ำข้ามทะเล หนีจากภูเขาไฟเอ่ย เอาชีวิตรอดเพื่อตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับ แต่ ด้วยความที่โลกมันล่มสลายไปแล้วนะครับ ความคิดของคนที่ รอดมาได้เนี่ย โอ้โห นิสัยมันต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า คือมันไม่มีกฎหมายนะครับ มันไม่มีอะไรแบบมาควบคุมได้แล้วนะครับ สันดานดิบของมนุษย์ก็จะปรากฏออกมานะครับ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรอดนะครับ ไม่ว่าจะฆ่า คนปล้นชิงทรัพย์ข่มขืนนะครับ ซึ่งเด็กหนุ่มก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เป็นแนวผจญภัยภัยพิบัตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ มันมีทั้งหมด 17 เล่มนะครับ 17 เล่มเลยนะครับเนี่ย ซึ่งผมพากไปแค่เล่มเดียวเองนะครับ แล้วผมก็ได้อ่านมาประมาณสัก 3 หรือ 4 รอบนะครับ ผมรับรองว่าสนุกครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแปลนะครับ เรื่องนี้ครับ แต่มันก็เยอะจริงๆนะครับ ตั้ง 17 เล่ม อาจจะช้านะครับ เพราะว่าผมต้องไปแปลเรื่องอื่นด้วยนะครับ เอาละครับ เรื่องที่2 ปิดเมืองล่าฆ่าล้างเมืองนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่ชื่อฮายาตะเคียว นักเรียนม.ปลายหน้าตาดีเรียนเก่งเป็นที่หมายปองของสาวๆนะครับ ชีวิตนี่สมบูรณ์แบบมากครับ จนรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตของตัวเอง วันหนึ่งนะครับ เขาพบว่าทุกคนในเมืองถูกฆ่าตายอย่างสยดสยอง โดยเสื้อที่พวกเขาสวมใส่นั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดอำมหิตกัดกินกันเอง แต่เสื้อที่ฮายาตะใส่กลับปกป้องเขาได้ ทำไมเขาได้รับพลังของสัตว์ประหลาด เพื่อหาคำตอบว่าทำไมเสื้อเป็นสัตว์ประหลาดฆ่าคน ทำไมเสื้อของเขาไม่เป็นเช่นนั้น เขาจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ ได้ยังไงนะครับ เป็นแนวพลังพิเศษนะครับ แล้วก็น่ากลัวนะครับ ซึ่งผมเห็นคอมเมนต์ด้วยว่า โอ้ นี่มันเวนอมนี่หว่า ผมก็ เอ้ย มันก็เหมือนอยู่นะ เพราะมันตัวสีดำเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันผิดจากที่คือมันโผล่มาจากเสื้อ จู่ๆเสื้อผมพวกเราใส่อยู่ก็พุ่งออกมางับ เอาไปกินอะไรก็นี่ <laughs> เอาละครับ <coughs> เรื่องนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 เล่มนะครับ ย้ำนะครับว่ามีทั้งหมด 4 เล่มนะครับ ของภาษาไทยนะครับ ซึ่งผมพากไปแค่เล่มนี้ เล่มที่1เองนะครับเนี่ย อีกตั้ง3เล่มเนี่ย เรื่องแรกก็ 17 เล่มเนาะ เรื่องนี้ก็ 4 เล่ม <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับ เอาละครับ เรื่องที่3นะครับ เรื่องเคียวเซเทนเซนะครับ เด็กหนุ่มชื่อซาโตรุนะครับ ซาโตรุอีกแล้วนะครับเนี่ย เขาอันนี้คนละเรื่องกันครับ อันนี้คือเด็กหนุ่มอัจฉริยะ IQ 200 นะครับเนี่ย แสดงว่าเก่งกว่าไอน์สไตน์อย่างแน่นอนนะครับเนี่ย รู้สึกว่าเขาสูญเสียรักแรกของเขาไปนะครับ จนทำให้เขาไปตามแก้แค้นคนที่ทำให้เธอต้องจากไปนะครับ ซาโตรุได้ตามแก้แค้นจนตัวเองนะครับ ต้องเจอกับอะไรบางอย่างนะครับ คือเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยเขาไปตามแก้แค้น นะครับ แล้วก็ถูกจับแล้วก็โดนแขวนคอนะครับ ก็คือประหารชีวิตนั่นเอง แล้วจู่ๆก็มาเจอกับอีกโลกหนึ่งครับ คล้ายๆกับโลกคู่ขนานนะครับ ซึ่งโลกนี้แตกต่างจากโลกของที่พระเอกอยู่นะครับ ซึ่งโลกนี้ผู้ชายเนี่ยแบบ เหมือนซอมบี้เลยครับ แต่แตกต่างกันหน่อยก็คือ ซอมบี้แบบยังไงอะ 18 บวกนะครับ แบบเห็นผู้หญิงก็จะเอาอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย เห็นบอกว่าเหตุผลเนี่ยเกิดจาก พายุสุริยะหรือลมสุริยะเนี่ยส่งผลทำให้ DNA ของผู้ชายนะครับ เกิดความเปลี่ยนแปลง อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด 10 ตอนนะครับ ผมก็ได้พากไปแล้วถึง ครึ่งเรื่องนะครับ ก็คือ 1 ถึง 5.2 นะครับ เหลืออีกแค่ 5 ตอนก็จะจบแล้วนะครับ ซึ่งผมได้ไปหามาแล้วเพราะว่ามันมีแค่ 10 ตอนเท่านั้นเอง แล้วก็ห่างหายไปนานเลย ไม่โผล่มาอีกเลย ตอนที่ 11 เอาละครับ เรื่องที่ 4 คือเรื่องอสูรดิบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะมีความคล้ายคลึงกับเรื่องฝ่ายุคมนุษย์ยูเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันแบบ ยุคหินย้อนยุคเหมือนกันนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องประมาณว่า 30,000 ปีก่อนนะครับ อาคูมนุษย์โคมันยองนะครับ ชื่อเหมือนเกาหลีเลยนะครับเนี่ย เขาเป็นผู้ถือกำเนิดในคืนพระจันทร์สีแดงนะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะนำภัยพิบัติต่อเผ่าพันธุ์นะครับ เขาจึงต้องพยายามดิ้นรน ต่อสู้ต่อโชคชะตานะครับ ต่อสู้กับมนุษย์เผ่าต่างๆนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย มนุษย์เผ่ามนุษย์เนี่ยจะแบ่งแยกกันแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งเผ่าไหนมีคนเยอะกว่าก็มีสิทธิ์ลุกรานเผ่าที่มันน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนกับสงครามเล็กๆนะครับ แล้วก็สัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ เป็นแนวผจญภัยและย้อนยุคนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด 5 เล่มนะครับ ซึ่งมีแค่ 5 เล่มจบเท่านั้นครับ จบแล้วจบเลยนะครับ มีทั้งหมด 5 เล่ม ซึ่งผมก็อยากจะพากย์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับว่า มันดูแบบสนุกดีนะครับเนี่ย แถมยังมีแค่ 5 เล่มจบเลย เอาละครับ เรื่องที่ 5 คือเรื่อง Attack the Giganti นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ภาษาไทยมันแปลว่าฝ่าวิกฤตอสูรล้านปีนะครับ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเมื่อปีศักราชนะครับ 1844 ญี่ปุ่นในอดีตนะครับ เกิดปรากฏการณ์โทเงะหรือก็คือกิ้งก่ายักษ์นะครับ สัตว์ประหลาดที่ปราดเปรียวและดุร้ายได้เข้าโจมตีหมู่บ้าน และกัดกินคนอย่างน่าสยดสยองนะครับ กินจิเขาเป็นพระเอกนะครับ ตำรวจลับของหมู่บ้านนะครับ จึงต้องหาทางปกป้องเมือง แต่ดาบทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ เขาจึงต้องหนีและได้บังเอิญพบกับ นาดาเระนะครับ มันคืออาวุธปืนในโกดังอาวุธแห่งหนึ่งนะครับ กิ้งก่ายักษ์ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส แต่ทว่าไดโนเสาร์ขนาดมหึมาได้ปรากฏตัวขึ้น และกลืนกินกิ้งก่ายักษ์อย่างง่ายดายนะครับ มันทำลายเมืองจนพังพินาศ และได้ทำการกลับขึ้นภูเขาไปนะครับ กินจิจึงตัดสินใจตามล่ามันขึ้นเขานะครับ และได้พบกับสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่โหดกว่า ไวกว่า และเฉลียวฉลาดกว่า มันคือเรื่องราวการล่าไดโนเสาร์ยักษ์สุดมันของกินจินะครับ เป็นแนวผจญภัยนะครับ ภัยพิบัติแล้วก็ ย้อนยุคนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ภาษาไทยนะครับ มีแค่ 2 เล่มเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ พากย์ไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีคนชอบดูเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเกิดผมทำนะ เอาละครับ เรื่องที่ 6 คือเรื่องฝ่ายุคมนุษย์ยูนะครับ ที่มีคอมเมนต์มากที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำมานะครับ ซึ่งเรื่องอื่นๆที่ผมพากย์มาสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเจอกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องประมาณว่าไทกะและเพื่อนๆนะครับ ได้หลงเข้าไปในถ้ำนะครับ ซึ่งทะลุมิติย้อนเวลาสู่ยุคหิน ยุคที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนของสัตว์ป่านะครับ มนุษย์ถ้ำและความอันตรายต่างๆนะครับ การผจญภัยจึงเริ่มขึ้นเพื่อเอาตัวรอดให้ได้นะครับ เป็นแนวผจญภัยลึกลับและย้อนยุคนะครับเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด 6 เล่ม ซึ่งผมก็ได้ทำการพากย์ไปแล้วเกินครึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่เล่ม 4 ครับ อีกแค่ 2 เล่มเองนะครับเนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเล่มที่ 7 จะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องคอยกันต่อไปนะครับ ต่อไปเรื่องที่ 7 นะครับ คือเรื่องสุดเหยเกิดใหม่ต่างโลก HP แค่หนึ่งแต่สุดแกร่งสุดเปรี้ยวพิชิตดันเจียนนะครับ เนื้อเรื่องประมาณว่าพระเอกนะครับ ชื่อยูกิโตะนะครับ นักเรียนม.ปลายธรรมดานะครับ คืนหนึ่งเขาได้เจอกับปีศาจร้าย ปรากฏตัวขึ้นมาตะปบเขาและน้องสาวจนตายอย่างน่าสลดสยองนะครับ แล้วเขาฟื้นขึ้นมาก็ได้พบกับเนฟาเรียนะครับ เทพธิดาแห่งความจริงและความยุติธรรม และได้รับมอบโอกาสให้ไปเกิดใหม่ หรือก็คือไปมีชีวิตใหม่นะครับ ที่ Everworld ดินแดนต่างโลกนะครับ ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ทวยเทพ ควบคุมสรรพสิ่ง สัตว์มายาเยื้องย่านะครับ แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้เขาไปเกิดใหม่เพราะมี World Master Guide นะครับ ติดตัวไปด้วย เป็นหนังสือแห่งเทพนะครับ ที่บันทึกทุกอย่างในโลกของ Everworld นะครับ เขาจะเอาตัวรอดและช่วยน้องสาวได้อย่างไรนะครับ ในดินแดนที่โหดร้ายเช่นนี้นะครับ ซึ่งมันก็แปลกพิสดารพอสมควรนะครับ ผมอ่านมาก็มีแค่2เล่มเองนะครับเนี่ย ก็สนุกนะครับ เป็นแนวผจญภัยแฟนตาซี แล้วก็ดาบ แล้วก็คาถา เรื่องที่8 คือเรื่องพี่น้องในอ่างอาบน้ำนะครับ ล้อมรอบไปด้วยฉลามนะครับ มันคือเรื่องราวการผจญภัยของสองพี่น้องนะครับ ที่ได้เกิดเหตุการณ์วิกฤตนะครับ กระทันหันเลยของการเกิดน้ำท่วมทั่วทั้งโลกนะครับ และทั้งสองคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในอ่างอาบน้ำของพวกเขานะครับ และในเส้นทางการเดินทางของพวกเขานั้นเองได้พบเจอกับกลุ่มคนต่างๆมากมายเลยนะครับ โดยที่ตัวของพวกเขานั้นก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางน้ำที่ท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และยังมีเหล่าฉลามนะครับ มาคอยไล่กินคนอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปลงไปว่ายน้ำก็คงจะตายห่าเลยนะครับ โดนแดก แล้วพวกเขาจะทำยังไงนะครับเนี่ย ต้องติดตามเรื่องราวของสองพี่น้องนี้ครับที่จะต้องใช้ชีวิตผจญภัยเพื่อหาทางรอดนะครับ ในสถานการณ์น้ำท่วมนี้กันได้นะครับ มันมีทั้งหมด 16 ตอนนะครับ เรื่องนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ 16 นะครับ ล่าสุดนะครับที่ผมเห็นก็คือ 1 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ 17 ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเนี่ย ถ้าใครมาฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ผมก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าผมเนี่ย มีผู้ติดตามถึง 1,000 คนได้นะครับเนี่ย ผมดีใจมากจริงๆนะครับ แล้วผมจะทยอยนะครับ มาพากย์แล้วก็มาแปลครับ ทั้ง 8 เรื่องนะครับ ก็ ทยอยทำนะครับ แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ